ส่องไลฟ์สไตล์ล่าสุดดิว อริสรา ชาวเน็ตอึ้งชอบแบบนี้มาก กลับมาอีกครั้งสำหรับดิว อริสราหลังจากที่มีข่าวร้อนดราม่าสนั่นโซเชียล แต่การกลับมาครั้งนี้ของเธอนั้นทำให้คนนั้นต่างใจฟู ทั้งไลฟ์สไตล์การแต่งตัว ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ทุกคนบอกเลยค่ะว่าชอบเวอร์ชันนี้มาก ดูเรียบง่ายขึ้นแบบสบายตาสุดๆ ล่าสุดช่อง TikTok มัมมี่ดิว อริสรานั้นก็ได้เผยโมเมนต์แม่ดิวนั้นยืนทานไก่ย่างจิ้มปลาร้าหลังวัดดังแห่งหนึ่ง ซึ่งแม่ดิวนั้นก็ยืนทานหน้าร้านแบบชิลมากๆ จนชาวเน็ตนั้นคอมเมนต์บอกว่า ชอบเวอร์ชันนี้ กินข้าวข้างทางแต่ดูแพงเฉย สะอาดสะอ้านสถานะทางการเงินแบบใดไม่รู้ แต่ดูรวยมาก ดูเป็นไฮโซท่านหนึ่ง ชอบอ่ะ มาถูกทางละคุณดิว แบบนี้น่ารักมาก ติดดินไม่ต้องหรูหราก็ได้ อยากขาวสะอาดแบบนี้อ่ะ ใส่ชุดแค่นี้ยังดูดีเลย ดูสะอาดตามาก เอาจริง นางเป็นแบบนี้มานานแล้วนะ จะเจอนางตามร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านหมูปิ้ง เคยเจอนางนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีป นางกินแบบนั่งกินแบบจริงๆจังๆ แล้วนางก็น่ารักมากๆจริงๆ ฉันชอบดิวแบบนี้สบายๆ แต่ทำงานทำให้ได้เงิน ขยันเอาใจช่วยนะคะ เป็นต้น มีแต่คนชอบสาวดิวเวอร์ชันนี้กันมากๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ